ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างงานซ่อมนะครับ อันนี้ลูกค้า ส่งคลิปมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาการจอเสื่อมนะครับ ตัวนี้ เป็นฟอนต์ติดเดิมติดรถของ Toyota วีโก้แชมป์ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว Panasonic นะครับ รหัส 57022 นะครับ สังเกตง่ายๆ ตัวนี้มันไม่มี แผนที่นำทางครับ
ครับวางไว้ได้เลยครับ
ขั้นตอนการส่งนะครับมันก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้า ที่ส่งมานะครับ ก็ผมก็จะแจ้งทุกลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็คือ ระวังเรื่อง packing ให้หนาหน่อย แล้วก็ อย่าให้เครื่องมันดิ้นได้นะครับ ถ้าเครื่องดิ้นได้มันจะ ขนส่งเข้ายูนอยู่แล้วทุกบริษัทนะครับ ไม่ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการส่งมาถึงช่างก็ ผมก็จะแกะพัสดุก่อนนะครับ แล้วก็ ทำการ นะครับ ดูว่าตัวไหนนะครับ มัน ส่งของมาเสียหายหรือเปล่านะครับ ก็ อันนี้คือถ้าเราแพ็คดีนะครับ มันไม่มีแตกแน่นอนนะครับ ก็ มาเสร็จก็มา test เครื่องครับ สรุปอาการก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ตัวไม่มีเนนะครับ Panasonic 57022 ตัวนี้ อาการนะครับ จอเสื่อมแน่นอนนะครับ อาการที่ 2 คือ จอขาว แล้วก็มีขาวทั้งจอนะครับ เป็นคลื่นๆนะครับ ที่เจอนะครับ ผมก็จะแก้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ จริงๆอาการที่ 3 มันเป็นพวกดิสนะครับ ดิสเสียลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ซ่อมกันนะครับ เนี่ยครับ ถ้าซ่อมจอเสร็จมันก็จะประมาณนี้แล้วก็เปิด test นะครับ ก่อน จะส่งกลับให้ลูกค้าแจ้งราคาเรียบร้อยนะครับ จริงราคาก็แจ้งตั้งแต่ก่อนที่ส่งมาแล้วนะครับ คุยทางแชทแล้วนะครับ ที่ลูกค้าส่งคลิปตัวอย่างมาตอนต้นนะครับ อันนี้ก็ <coughs> test ระบบเบื้องต้นนะครับ ตั้งค่าต่างๆ touch screen นะครับ ส่งของผมส่งโดยประมาณบ่าย 4:30นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ ไว้ใจใน SQ-Shop Service Center นะครับ รักจอเดิมซ่อมจอเดิมใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนจอ Android ก็ทักเข้ามานะครับ